สวัสดีค่ะ มาพบกับพรเพ็ญในช่องพรเพ็ญรีวิวรถไถมือ2จากร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะค่ะสำหรับวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้ค่ะคูโบต้า L4018 SP ค่ะรถคันนี้จดทะเบียนปี 64 ค่ะมีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะมีด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะหากลูกค้าสนใจค่ะ 0816004753 ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษได้ค่ะค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะเชิญชมคลิปได้เลยค่ะค่ะรถคันนี้ค่ะคูโบต้า L4018 ค่ะรถคันนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นค่ะมีด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะ ส่วนยางหน้าค่ะทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้างค่ะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบค่ะเดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง8เกียร์ค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะรถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ส่วนเบาะค่ะเบาะทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่แตกค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะเล่มชุดโอนครบค่ะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาค่ะ L4018 SP ค่ะที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะส่วนผานหลังค่ะเป็นผานใหม่ค่ะผานสยามสโตล่าค่ะผาน5x22ค่ะ ข้างหลังไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ได้ไปถือว่าคุ้มมากๆค่ะรถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะเครื่องดีเกียร์เดิมค่ะ รถคันนี้ราคา 365,000 บาทค่ะเล่มชุดโอนครบค่ะส่งฟรี 1,000 กิโลค่ะและร้านเราก็มีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะมีคูโบต้ายันมาอิซูกิและแม็กซี่ค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะส่งฟรี 1,000 กิโลค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 64 ค่ะเล่มชุดโอนครบค่ะส่งฟรี 1,000 กิโลค่ะอุปกรณ์มี 2 ชิ้นค่ะมีด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะราคา 365,000 บาทค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจค่ะโทร 0816004753 ค่ะหรือลูกค้าท่านใดสะดวกแวะมาดูที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษได้ค่ะร้านเรามีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะมีคูโบต้ายันมาอิซูกิและแม็กซี่ค่ะและร้านเราก็มีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องค่ะค่ะถ้าวันนี้พรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ